จังหวัดสระแก้วค่ะจัดประชุมการสร้างความร่วมมือด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจังหวัดสระแก้ว นายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานเปิดประชุมโครงการสร้างความร่วมมือด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประจำปี 2568 ร่วมด้วยนายชาตรีพดุงพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้วกล่าวถึงสาเหตุการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแนวทางรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการลดก๊าซเรือนกระจกโดยตั้งเป้าส่งเสริมให้เครือข่ายและก็ภาคส่วนต่างๆได้ร่วมกันเตรียมพร้อมเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในการประชุมครั้งนี้ประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้เรื่องการมุ่งสู่ชุมชนเมืองคาร์บอนต่ำของจังหวัดสระแก้วอย่างยั่งยืนกิจกรรมและกลไกการลดก๊าซเรือนกระจกและกิจกรรมกลุ่มปฏิบัติการบูรณาการประเมินการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเข้าสู่กิจกรรมการดำเนินการภายใต้มาตรการลดก๊าซเรือนกระจกระดับพื้นที่ระยะสั้นเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนลดก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัด นายชาวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้กล่าวว่าการจัดการประชุมในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดสระแก้วเพื่อมุ่งการเป็นสังคมคาร์บอน ซึ่งต้องอาศัยการบูรณาการจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะหน่วยงานจากเจ้าภาพในสาขาหลักค่ะอย่างเช่นพลังงานเกษตรขนส่งอุตสาหกรรมการจัดการของเสียและป่าไม้ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพค่ะ